ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง TAWAN RCN ครับ สวัสดีเพื่อนๆชาว Black Clover Mobile ด้วยนะครับ วันนี้เรากลับมากับโหมดท้าทายจำกัดนะครับ ในหอคอยเกียรติยศด่านที่ 15 นะครับ คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปสุดท้ายของหอคอยเกียรติยศแล้วนะครับ ทีมที่เราจะใช้ก็เป็นทีมเดิมเลยนะครับ เหมือนกับด่านที่ 12 นะครับ เข้ามาสู่เกมแล้วก็เปิดมาด้วยแวนแจนเปิดก่อนเลยนะครับ
世界中魔法魔女降臨。
โนเอลฝั่งตรงข้ามสวนกลับมานะครับ
世界中魔法魔女降臨。
แต่โตตีธรรมดาสวนกลับไป
ナンバーワン
นั้นโนเอลฝั่งเราก็ buff barrier บ้างแล้วกันเนาะ เกียโตะ skill พิเศษใส่ยามิเลย
俺の夢のために倒させてもらうよ。
เข้าไป 45,000 damage โล่หายเลย
久しぶりだぜ。全力を出すぞ。
ยามิเขา skill พิเศษสวนกลับมาใส่แวนแจนเรานะครับ แจนฝั่งตรงข้าม buff ความเร็วให้โนเอล
絶対に認めさせてやるんだから。
ได้เวลาโนเอลของเราขอใช้ skill พิเศษบ้างนะ
絶対に認めさせてやるんだから。
แวนแจน buff ความเร็วให้เคียโตะ ยามิเหลือเลือดน้อยแล้วใกล้จัดการยามิได้แล้ว ชามี่ฮิวให้ทุกคนที โตะปั่นกลับไป โตะรอบนี้ปั่นได้110,000เลยเหรอ โนเอลเราโดนหนักเหลือเลือดน้อยมากเลย รอบนี้แวนแจน buff ให้โนเอลแล้วกันเนาะ เรียบร้อยจัดการยามิได้แล้ว ต่อไปก็เคลียร์โตะจัดการแวนแจนฝั่งตรงข้ามเลย แวนแจนทำให้โนเอลเป็นต้นไม้เลย โนเอล skill พิเศษอีกทีหนึ่งนะ
絶対に認めさせてやるんだから。
เรียบร้อยทีนี้ก็เหลือลาเดสตัวเดียวละ อ้าวกดผิดกด skill พิเศษไม่ติดเฉยเลย
ナンバーワン。
ละรอบนี้แหละเคียโตะปิดงานที
俺の夢のために倒させてもらうよ。みんなご苦労だったね。
เรียบร้อยเท่านี้ก็ผ่านแล้วสำหรับหอคอยด่านสุดท้าย นี่ก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าใครชอบฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ